โอ้ย
Harebrained what?
Gör du inte det så? Vad gör du? Kom, får jag titta på ditt öga.
อืม
Kom. Kom får jag titta på ditt öga.
อืมได้แตกจะจัด
Vänta.
อืม รู้สึกม่วงมากอะ เรียกว่าเป็น หัว
Hej. Jag pruttar Tyson.
มาตดบ่
Mm. Tyson. Mm.
อืม ม่วงลำไย
Gott.
ฮะ
Gott.
แล้วไปกินเปลือกมัน ก็เหรอ
Mm.
ปลาร้า วิสาดม วิสาดม งำใหญ่ ก็
Mm. Det är gott.
ปลาร้า ปลาร้าตายายมีกด <laughs> ผัวเมียเลย เสียบ
Mm.
อืมเสียบบ่เถ่าบ่อืม <laughs> แล้ว เอาบ่ ไปกิน ไปเอ็นสุขุมวิท แถวสุขุมวิท คนเพิ่นภาพ พ่อค้าบักม่วงแถวนั้นเห็นข่อยจำได้เลย ผัวข่อย แล้วกินบักม่วง ให้วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างไปซื้อให้ ม่วงเปรี้ยวให้อันเดียดเพิ่นรู้จักเลย <laughs> แล้วคาลกอ่ะ
Ja? Nej, de vill inte ha kanten.
อืม เอาเปลือกออก บ่กินเปลือก ผู้ใดไปซื้อบักม่วงมานี่
Mm.
โอ้ ผู้ไปซื้อบักม่วงให้ ก้อมเลยอิมอลอนผักเกษตรแก เอ๊ะสมอกลืนสมอกลืน โอเค
Ja.
ผักเกษตรแก ดุกทิก ปะปะ มัดข้าวคั่วหอม
Tack.
ถือใจครับ เถ่าเอ้ย นะแต่เมืองไทยมันจังไปอยู่ง่ายกินง่าย
Daughter antisocial. My
Vänta.
Did this day?
Titta, titta.
มื้ออื่น
Let's hear your
บอกให้ซื้ออย่าลืมซื้อบัก
I'm not
เกษตรแกมาให้มื้อนี้ซื้อผักมาให้
Kansas Dutton.
ไปเร็วโพดเขาขนของบ่ทันแล้วบ่ได้บ่ได้บักเกษตรแกมื้ออื่นสิไปเบิ่งให้ใหม่ซั่น
Daughter. Samantha Dutton. She's fifteen now. Fifteen. Figures you were wrong. Mother's got two priors. Prostitution, possession. The kid's been in and out of foster
อันนี้มันบ่แข็งมันเป็นเนื้อเนื้อเละ
You feelings about that?
My foster care? Life sucks.
I'm not the kid.
I'm not kidding. I never heard of Candace Dutton. I'm here about Major Turner. What evidence do you have?
A hard drive containing classified information found in Major Turner's residence. The inference being he's selling secrets. And that's it? What do you want, some picture of her wearing a burqa and dancing with the Taliban? Can't talk to her until tomorrow. Public safety.
อืม โอ้
Where'd you get your
Åh. Gott.
อืม อันนี้เปลือกมันดอกมันเละนี่แม่ไม่ชอบให้นี่ก็เละถ้าน้องหนูนากินมันบ่มันละบ่มันละเนาะเห็นไหมมันอันมันโดนอันเดียสื่อ Pappa, du känna.
Va?
Du känna fort innan innan köpta. Det som han.
Mjuk.
เออ
Too soft.
เยอะจับบอกแล้วจับเบิ่ง ก่อนมันเละ
Den var hård.
อืมสุหวดหวดหวดเบ็ดเถอะเอ็ดอินเตอร์หวดโอเคเอากิน
Imleo.
<laughs> อิ่มแล้ว <laughs> นี่งานน้องหนูนากินไปใส่น้ำปลาให้นางกินน้องหนูนามะม่วงไหมลูกน้องหนูนามะม่วงไหมหนูนาเอ้ยมะม่วงเปล่า
Bella, ska du ha mango?
เอามะม่วงไหมคุณดี พริกผงนี่ก็เอามาตั้งแต่บ้านเมืองไทยเฮาพุ่นล่ะ สิซื้อกิน หรือว่าขัวกินโอ้ยเอามาจากเมืองไทยให้แม่ขัวให้
Client in charge.
ขัว อยู่เมืองนอกบ่ได้ดอกตาย ตายตายทั้งอภัส เหม็นเลยกินบักพริกขัวสุดยอด เลยต้องคั่วมาจากบ้านเขา มัดใส่ถุงดีๆก็หอมเมื่อเก่าละ ก็เอาไว้ให้ลูกข่อย มันเละอันนี้เละแบบนี้ก็บ่สุกเด้ค่ะบักม่วงอยู่เมืองนอกเนี่ยเละแบบนี้ก็บ่สุกเด้เละจังซี่ถิ่มมาซิ ไปแล้ว กินยำบักม่วงผัวกับเมีย จุบจุบจับจับจับจวบค่ะ โอ้โหสองหน่วยที่รักเอ้ยคืนนี้ ตายคักๆญาติกันผัวกับเมีย ญาติกันเข้าห้องน้ำ จริง
Va?
På natten. Jag får gå för toilet för toa.
Va?
För toilet.
Ska jag gå på toaletten?
Innan innan sova mycket vi åt mycket mango. Jag åt mycket mango.
Du? Ja.
Mm.
Nej. Inget problem.
Inget problem. <laughs> มีปัญหา ไปแล้วค่ะ จุบจุบจับจับจับจวบน้องหนูนะเล่นอยู่ในของเจ้าของกับหมาหน่อย